สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โมทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่านี่ก็สาวนกพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองทุกคนเอ้ยฝนตกอู้ช่วงนี้ฝนตกขนาดเลยมันเฮาก็ได้อู้คันแม่นมันอันเสืออันรุ่นอันมันเป็นอันหัวเป็นอันมาร์กอยู่นี่ให้เป็นแล้วเนี่ยเริ่มเป็นแล้วเพราะว่ามันเครือแก่แล้วเนาะอันนี้มันจะเป็นหัวอยู่แต่หางลุ่มเนาะอ่าฝนตกบ่หยุดบ่เซาอู้ลูกยงอ่ามาลิ้นตักฝนแล้วมาลิ้นตักฝนแล้วไอ้ยงน่ะเป็นซะได้ลูกลูกไข้น่ะเศร้าแล้วบ่
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเออเศร้าแล้วลูกยานตักฝนเลยเด้อตักฝนแล้วมันอันนั้นก็
และตักคนไปหาไอ้จอม
เออไปลูกลูกลูกบ่ต้องอันเลาะลิ้นตักฝนไหลลิ้นอยู่ซักอะต่างลิ้นอยู่มันทึกฝนแล้วมันเป็นไข้ลูกตักฝนแล้วมันเป็นไข้มันเจ็บหัวอ่าพาทุกคนมาลิ้นนำลูกสาวลูกชายไอ้ยงกะเป็นไข้กะถือว่าเศร้าแล้วเนาะลงมาลิ้นน้ำมูแล้วเป็นว่าบ่ได้ตักฝนลูกมาหาอีจอมนะอึบอึบอึบอปาโทได้นุ่งสุดหล่อแท้เฮ้คือหล่อแท้เอ๊ะเบิ่งกองคือว่าเป็นแนวนี้อ่าเพลงได้แล้วทุกคนเอ้ย <laughs> เอาไว้ไหมลูกเอาไว้อันกังบัดลงไปลุ่มนะป้าดหล่อแท้สบายดีเฮ็ดเด้สบายดีสบายดีเฮ็ดดูอ่ะอ่ะอ่ะนบไปนบสบายดีไว้นบสบายดีสบายดีสบายดีป้าเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะป้าดหาหอมในอยู่ป้าบ่มีอันทานี่อยู่ป้าก็บ่มีอันทามาบ้านก็ได้แต่งโอ้ no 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 คือกันเออน้องมุกนะโนนี่ป้าเฮาโนเมียอันน้ำหอมซื้อมื้อนั้นนะหมดแล้ว
น้ำหอม
เอออันนั้นน่ะ
หมดแล้วตักน้ำ
หมดแล้วไปตักน้ำมาใส่
อืม
เอ้ยบ่คุ้มเฮาบืดนั่นเนาะโอ้ยอยากให้เขาให้ตัวเอง ไม่ได้อยากให้เขาให้ตัวเอง แม่ติ๊กเด้เอาไว้ไปเอาเอานี่ไว้แล้วแม่นกอีให้เอามามาเอาเอาเมียนเนาะแม่นกอีให้เอาเออให้เอาบุญรอดก่อนโอ้โธ่ว้า <laughs> เอานั่งลงลูกนะนั่งลงเอานั่งอยู่เออสบายดีเด้วะเฮียสบายดีอัน เอฟ ซี เฮียลูก
บุญรอด
บุญรอดเอ้ยน่ะ
สบายดี
เฮียปิดน้ำมาฮีลูก
น้องเล็บยกมาหาดิเต้าหาดิ
เฮียเฮียปิ้นมาหาแม่นกเฮียไว้ไว้ปิ้นมาหาแม่นกเฮียไว้ปิ้นมาอ่ะสบายดีปะเนี่ยเนี่ยสบายดีเว้าได้วะเฮียก็ได้เว้าหอมเบิ่งแม่นกเฮียสบายดีสบายดี <laughs> เอ้ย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 
แม่นกก็จะมือ
เด้อ เอออันเอ้ยติ๊กบ่มีเนี่ยอันตัดเล็บเนี่ยบ่มี
มัน
เออ
ตัดแล้ว
เออแม่นกสว่าเอาออกปากไว้ให้บุญมีอันเอาออกปากไว้ให้บุญมีตัด
หน่อยแฮบตะนอมานอ
อืมอันนั้นมันหงเมียอันนั้นมันของใครโอ้ห้องนั้นก็ของนางติ๊กเบิ่งเอามาให้แม่นกเบิ่งดูย่องมาหมดเลยย่องมาเบิดเลยแม่นกอยากเห็นนะเบิ่งเอายังเฮ็ดวันนี้
น้องโห
โอ้คิดว่าเพิ่นสิเป็นอันนั้นติเฮ็ดครีมปรุงติดมกลิ่นนี้เรามีน้ำหอมมีอันสีอันใส่เขาอันเต็มตานะแต่งหน้าแต่งตามีสอดเต็มคิ้วสอดเต็มคิ้วก็มีมีครีมใส่น้ำโอ้ลูกลูกบ่ต้องเอาห้าเด้อคันเอาห้านี่หน้าเป็นสิวหน้าเป็นตุ่มเปื่อยเบิดก็เฮ็ดวันนี้เราบ่ต้องเอาห้าเด้อเนาะบุญรอดเนาะนี่คันลูกอยากหาเราหาตัวนี้ได้ตัวนี้นะมันเป็นของเด็กน้อยหาได้
รู้อะไรเขา
ทั้งห้ามื้อคืนอันนี้น่ะห้ามื้อคืนเออบ่มื้อเว้นบ่ค่ะมื้อเว้นน่ะ
ทำเว้นก็ได้
แป้งสติ๊ก เบิ่งเอาให้แม่นกเบิ่งดูอันนั้นน่ะ
นี่เนาะ
เออ ตัวนี้ว่ะ ที่จริงตัวนี้มันของอันฮุกแก้เลยลูก มันของฮุกแก้ก็อันนี้นะ ลูก ลูกหาตัวอันของเด็กน้อยแม่ลูก อันของฮุกแก้นี่เราหาแล้ว หาไปหามาหน้าก็เป็นสิว เป็นตุ่มเป็นสิวมันหน้าดำ
มันหมดแล้วจนหมดแล้ว
อืม
โนโน ลอด ลอดอะไรอะ
นี่น้องจอมจอมอันเขาเห็นอันเฮาไปหาหน่อไม้นะเนาะแล้วอันลูกจับกองไปแล้วลูกลูกเว้าไปนะเขาดีใจก็ เขาโยงลูกว่าโอ้โห น้องจอมคำฮูเฮสร้างเว้าสร้างอธิบายสร้างบรรยายอัน ไปหอมอะไร น้องจอมให้คลิปไปแล้วเออ นี่ทุกคนอันนี้น้องไม้เด้อนะ อันนี้น้องมุกอะไร เขาดีใจ
ลอดไหมอ่ะ
มือ
มา
มือน้าไปอีกวะมือมือน้าเราแม่นกจีให้อันลูกจับกองให้เด้อแล้วแม่แม่นกจีเป็นคนขุดเอานอหรือว่าเอ๊ะเนาะคันฝนบ่ตกให้เฮาไปซอกขุดเอาจีนายเนาะลูกเนาะ
อืมขุดกินได้เอา
เออแม่นกว่าจิส่วนลูกไปขุดจีนายแล้วนี่มันโอ้ลูกบ่เฮ็ดลูก
ฮะ อืม
no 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 no
no
เอ๊ะขี้เด็ด no
ยังไม่ได้เอานี่
เออ
no
เนสติกก็ต้มกินได้ยาน่ะนี่น่ะ ต้มแล้วเราให้ใส่อันกอง
no no no
นั่งลงลูก สบายดี
no no
เขาก็ได้หามือคืนเบิ่งเอาอันเอาอันนั้นคงเอ้ยติ๊กมาไม่นกจีสองให้อันหาของเด็กน้อยนะ ตัวนั้นมันหามือคืนลูก บ่มี บ่มีคือลูกว่าแน่ ซะหน่อยเด้อ บ่ต้องสลายพุ่นน่ะเพิ่นอันเพิ่นอาศัยเอาลึบอัน สิตาเพิ่น <laughs> เออ มื้อหน้าหาลูกจอมไปอัน ก้นอันขุดจีนาย
น
เออ ลูกเสร็จออกได้อยู่บนอันอันนี้นะบนอันตาบนอันคิ้วนี่นะ เพิ่นแต่งหน้า นั่งงามๆว้าค่ะเนี่ย เออก็แป้งขาส่งออกดีๆขาส่งก็เอาฮุบไว้เออ เขาเป็นสาวแล้วเด้เป็นสาวก็รักษาโต เนี่ยเฮานั่งแล้วเฮานั่งตี้สินะลูกเขาว่าอู้บ่งามสินะ เขาว่ามันบ่งาม
เฮ้ยบลัด เอามา
เอาเอาเอาเอ้ยไว้ ใส่สุดนี้บักละลอด <laughs>
เนาะ
เป็นสะไดไปป้ามานะเบิ่งเบิ่งไปป้าเป็นสะได ได้กินปูบ่ ปูบ่ เอิ้นแม่ได้เลย อย่าบุญหลอดบุญหลอดเบิ่งแม่นกอย่า แม่ บัดยามเพิ่นอันอยากเว้าก่อนนะเฮาหาเฮ็ดเฮ็ดก่อน
อืมแล้ว
น่ะสร้างเอาอันนั้นมาใส่เอาอันนี้มาใส่เด้
จ้า
ลูกกระแปดมันค่อยฮีว่าจอมเบิ่งแม่นกเหียลูกกระแปดแปดมาฮี ลูกแปดเป็นจุ่มกันหามันก็เป็นจุ่มอยู่บนเดียว ลูกลูกอยากได้อันมาไว้เป็นของลูกบ่อันหานาน อยากได้ อยากได้เราเบิ่งอันคันแม่นกหาเฮ็ดหยังเราเฮ็ดนำแม่นกเด้อเฮ็ดเวียกนำแม่นกแล้วแม่นกจี หาไปซื้อแม่นกจีเลือกให้อันหาเด็กของเด็กน้อยนะ อันนี้มันของผู้แก่ของผู้แก่เราเฮาหาเราหน้าเฮาอันเฮาหาเฮาอีดให้บ่เป็นแล้วเฮาหาเฮิงไปแล้วหน้าเฮาดำหน้าเฮาอันเข้าฟ้านะมันบ่งาม หน้าเฮาเป็นตุ่มบ่งามนะ แม่นกอันจิหาไปซอกซื้อเอาอันของเด็กน้อย ผมยาวแล้ว อ้าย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  อย่ามานั่งนะแม่นกเหียนั่งเหีย นั่งบ่ นั่งเหีย มา เอาไหมเอาไหม เอาบ่ น่ะ ลูกก็ฮุกมาเบื้องนี้เดี๋ยวว่า ฮุกมาเบื้องนี้เด้ เออ ฮุกขึ้นเทิงอีกเดี๋ยวว่านะฮักเออฮุกขึ้นเออ จงห่มยาวๆเดี๋ยวนี้นะคันอันคันลูกบ่ไปป่าดูมันก็บ่เป็นเห่า ก็งาม <laughs> คอแล้วบ่หาลูกก็เอาฮุกฮุกคอฮุกลวดลงมาคอนี่เด้ เออ ฮุกลงเออฮุกลงมา อยากให้เฮายอกอยากให้เฮาอัน ถ่ายคลิปเอานะไอ้บุญรอด อืม นั่นน่ะ เพิ่นเด้อ อยากให้เฮายอกตัวเองนะพุ่นน่ะ พุ่น พุ่น ฮือ ฮือ เอ้ยพี่ห่มแด้ น่ะจงห่มยาวๆเด้อลูกเด้อให้มันฮู้งามนะ ห่มอีเต้าอีงามแล้วก็ห่มเต้าน่ะ บ่อีงามแล้วเต้าน่ะ บ่มักห่มอีเต้า ห่มยาวเด้ห่มยาวก็งาม ลูกลูกบ่มักห่มยาว โอ้คันห่มห่มสั้นสิขี้ร้ายมีนกว่าน่ะ ห่มสั้นแล้วขี้ร้าย
ผมซ้ำนี่ฮะ
เออซ้ำนั้นจงไว้ให้มันซ้ำนั้น อันสั้นแบบลูกนี่ให้มันขี้ลาย แบบลูกนี่น่ะเขาอันผู้บ่าวมาเห็นเขาอันเขาก็บ่ฮู้ว่าผู้สาว อันคันอันเขามาเฮวนำเขาก็ว่าโอ้ผู้นี้เป็นผู้ชายสินะโอ้เขาว่าผู้นี้เป็นผู้ชายสิเขาก็บ่ฮู้ว่าเฮาเป็นผู้หญิงเขาก็บ่ฮู้ว่าเฮางามน่ะงามเลยเด้สีแค้วเด้เด้อแต่ละมืออันลูกมาลูกก็สีแค้วสวยหน้าก็สีแค้ว
มีแก้ว
โอ้ไปเอานำแม่นกแม่เด้อแม่นกเอาให้เด้อ
นกแก้ว
ของแม่นกก็มีแล้วแม่นกก็เอาปะไว้หั่นก็มีแม่นกซื้อมาปะไว้หั่นเด้อ
ลูกสาวมัวงาม
งามผู้งามหั่นแหละ
งาม
ลูกสาวก็ได้ผู้งามแล้วก็มันอีกแล้วก็สร้างให้คลิปสร้างเว้าสร้างบรรยายไปลูกสาวนะสร้างเว้าอันจับโกงไปให้คลิปไปเออนี่เด้อเฮามาหาหน่อไม้เด้ออ่านี่น้องมุกเด้อนี่ไอยงเด้ออู้อันนี้กับแม่นกสับหน่อไม้เด้อนะลูกสร้างเว้าลูกสร้างเว้าสร้างอันให้แล้วก็ผู้งามลูกนะแล้วก็มันอีกตึมอันแม่นกส่วนเห็นอย่างก็เฮ็ดเบิดมันลูกนะบ่บ่ได้ขี้ค้านลูกนะเก่งอีก
เว้ย
อือเอาโทรศัพท์มาหั่นแหละ
นี่นี่วะ
เอาจังซั่นแหละทุกคนเอ้ยจักหน่อยก็ไอ้บุญรอดเปิดเพลงใส่เฮาอีก <laughs> เดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่าสบายดีเอาบ๊ายบายเด้อลูกบ๊ายบาย
โอ้ยเจ้าเฮ็ด